สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ tnn ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาติดตามกันอีกรอบหนึ่งสำหรับเรื่องของเจ้าฝุ่นพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างมากสำหรับ PM 2.5 ถ้าเกิดว่าเราได้สูดดมเอาฝุ่นพิษที่ว่านี้เข้าสู่ร่างกายในระยะยาวจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ทั้งภายในและภายนอกวันนี้มีข้อมูลและรายละเอียดมาฝากกันนะคะนอกเหนือจากนี้จะพาไปติดตามเคล็ดลับในการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรไปกับหลักสูตร Super LBA พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอสย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ หมายเลขที่ท่าน
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมด จนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
โลกวิกฤต ภัยธรรมชาติ
ความยากจน
ความอดอยาก
โรคระบาด
ชีวิตเล็กๆ ต้องตกอยู่ในความเสี่ยง
อนาคตของเด็กทั่วโลกกำลังเผชิญความท้าทายครั้งสำคัญ
พวกเราต้องส่งความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
Box of Life กล่องที่จะนำความหวังไปสู่เด็กทุกคน
อาหารบำบัดช่วยชีวิต เพื่อต่อลมหายใจ
วัคซีนป้องกันโรคเพื่อรักษาชีวิต
การศึกษาเพื่อสร้างโอกาสให้อนาคต
ชุดสุขอนามัยเพื่อป้องกันโรคร้ายยามภัยพิบัติ
มาร่วมส่งความหวังด้วย Box of Life
ที่ไม่เพียงช่วยชีวิตเด็กในวันนี้
แต่คือการสร้างรากฐานและมอบโอกาส
ให้เด็กๆได้เติบโตอย่างปลอดภัยและมีอนาคตที่ดี
ไม่ควรจะมีเด็กคนใดต้องต่อสู้กับวันพรุ่งนี้เพียงลำพัง
เพราะเด็กคือปัจจุบัน
และอนาคตของพวกเรา
ร่วมกันวันนี้เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า
UNICEF
UNICEF Box of Life
Box of Life โปรดบริจาคเท่าที่คุณสามารถช่วยได้ตอนนี้ เพื่อจัดส่ง UNICEF Box of Life ไปต่อลมหายใจของเด็กๆ บริจาคได้ที่ www.unicef.or.th/box ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568
เพียงเท่านี้คุณก็สามารถช่วยเด็กๆได้
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของฝุ่นจิ๋วที่มีขนาดเล็กอย่าง PM 2.5 ถึงแม้ว่าจะเป็นฝุ่นจิ๋วฝุ่นพิษที่มีขนาดเล็กแต่ว่าโอ้โห ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้อย่างใหญ่หลวงทีเดียวก่อให้เกิดโรคตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นจากภายนอกหรือว่าจากภายในนะคะในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้คุณผู้ชมค่ะปัญหาฝุ่นควันพิษ PM 2.5 ก็วกกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เป็นปัญหาใหญ่ที่เราหาแนวทางในการป้องกันแก้ไขมาเป็นระยะเวลายาวนาน แต่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีในเมื่อเรายังคงจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับ PM 2.5 ดังนั้นเราจึงต้องหาวิธีการในการรับมือให้ดีค่ะ ช่วงนี้พามาเรียนรู้ทำความเข้าใจ แล้วหาวิธีในการรับมือป้องกันตนเองให้ห่างไกลจาก PM 2.5 เราห่างไกลจากเขาไม่ได้ แต่เรามีวิธีการในการรับมือได้ ลองไปติดตามข้อมูลด้วยกันค่ะ
มันอันตรายในแง่ที่ว่าเนื่องจากทั่วๆไปเนี่ยมันจะมีฝุ่นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า PM 2.5 เนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างจะเล็ก ซึ่งปกติร่างกายของคนเราเนี่ยจะสามารถที่จะกันในเรื่องของฝุ่นได้ระดับหนึ่ง ทั่วๆไปเนี่ยถ้าเป็นฝุ่นขนาดใหญ่ ที่เป็นเรียกว่า PM10 เนี่ยร่างกายเราจะกันได้ตั้งแต่บริเวณจมูกช่องปากรวมถึงหลอดหายใจใหญ่ซึ่งเราจะมีเรียกว่าซีเลียหรือขนกระวัดกับตัวเมือกอยู่ในทางเดินหายใจที่จะช่วยกันพวกนี้ไม่ให้ลงไปในระดับที่ปอดแต่พอเป็น PM 2.5 ระดับมันเล็กลงไปพอเล็กลงไปเนี่ยมันจะไม่ถูกขนแล้วก็เมือกตรงนี้จับซึ่งทำให้ PM 2.5 เนี่ยมันสามารถทะลุไปถึงบริเวณปอดข้างในรวมถึงหลอดลมและเมื่อเข้าไปถึงหลอดลมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็วิ่งไปตามเส้นเลือดกระจายไปทั่วร่างกายได้ ดังนั้นความอันตรายหรือความเสี่ยงของมันที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือประเด็นแรกก็มักจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาจจะมีภูมิแพ้มีอาการไอมีการอักเสบของทางเดินหายใจ หลอดลมปอด แล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือถ้าเกิดว่ามันผ่านไปเส้นเลือดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ทำให้ตัวอวัยวะหรือว่าเส้นเลือดต่างๆมันมีการอักเสบซึ่งปัจจุบันอาจจะยังบอกได้ไม่ชัดว่าจะเกิดโรคอะไรบ้างแต่ก็เริ่มมีข้อมูลมาบ้างแล้วว่าอาจจะทำให้เส้นเลือดในแต่ละที่เนี่ยมีการอักเสบเช่นหัวใจนะฮะซึ่งการอักเสบของเส้นเลือดพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้มันมี ไขมันหรือว่าเกล็ดเลือดไปอุดตันและทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดการอักเสบเส้นเลือดเพิ่มเติมได้ ต้องยอมรับว่า PM 2.5 ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดมาจาก สิ่งแวดล้อมที่ต้องยอมรับว่ามนุษย์เราเป็นคนสร้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ควันพิษ ไอเสีย การก่อสร้าง ซึ่งจริงๆพวกนี้มันก็จะรวมถึงสิ่งอื่นๆด้วยเพราะว่าพวกแบคทีเรียต่างๆหรือแม้กระทั่ง สารระเหยบางประเภทที่มากับพวกสี ก็จะมีเรียกว่าขนาดเทียบเท่า PM 2.5 ได้ด้วยเช่นกันซึ่งจากการที่มันเกิดพวกนี้เนี่ยทั่วๆไปก็ จะเป็นการทำยังไงให้สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ด้วยเนี่ยมันเกิดขึ้นน้อยที่สุดแต่ต้องยอมรับครับว่าพอเราออกมาในสภาพที่เป็นกลางแจ้งเราอาจจะไม่สามารถจัดการสภาพแวดล้อมของเราได้ดังนั้นวิธีที่เราจะจัดการได้ง่ายที่สุดก็คือการใส่หน้ากากอนามัยนะฮะแต่คงต้องดูด้วยว่ารูปแบบหน้ากากที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นหน้ากากที่สามารถที่จะ กันได้ซึ่งถ้าเป็นหน้ากากที่เป็นหน้ากากอนามัยมาตรฐานทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแนะนำที่เรียกว่าเป็นหน้ากากในรูปแบบที่เป็นไตรโฟหรือ3ชั้นซึ่งคำว่า3ชั้นที่ว่าเนี่ยมันจะเป็น3ชั้นในตัวหน้ากากชิ้นเดียวโดยอัตโนมัตินะฮะ กับอีกอันหนึ่งที่อาจจะไม่ได้มีการพูดถึงแล้วก็ อาจจะมีในเรื่องของถูกละเลยไปด้วยเหมือนกันว่า PM 2.5 เมื่อเกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดเฉพาะสภาพแวดล้อมภายนอกอย่างเดียวแต่รวมถึงสภาพแวดล้อมที่อยู่ภายในด้วยบางอย่างเช่นเราอยู่ในห้องนั่งเล่นอยู่ในบ้านหรืออยู่ในห้องนอน ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากตัวเครื่องปรับอากาศพัดลมเองเนี่ยเมื่อมันมีการไหลเวียนของอากาศมันก็มีสามารถที่จะทำให้ปริมาณ PM 2.5 เนี่ยมันมีการไหลเวียนอยู่ในห้องได้ดังนั้นปัจจุบันก็จะมีการแนะนำเหมือนกันถ้าอยู่ข้างนอกก็แนะนำให้ใส่หน้ากากแต่ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ย การมีเครื่องกรองอากาศมันก็จะช่วยหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดไม่มีเครื่องกรองอากาศเนี่ย ก็จะมีการประยุกต์ใช้อยู่หลายแบบเหมือนกันว่ามีการติดแผ่นกรองกับเครื่องปรับอากาศหรือพัดลมที่จะช่วยกรองได้ระดับหนึ่ง นะฮะก็จะช่วยลดปริมาณ PM 2.5 ที่อยู่ในห้องที่เราอาศัยอยู่ได้ด้วยเช่นกัน ในตัว PM 2.5 ก่อให้เกิดมะเร็งปอดไหม หลักการต้องยอมรับว่า PM 2.5 เนี่ยทำให้เกิดมีการอักเสบของอวัยวะต่างๆในส่วนของสาเหตุในการเกิดมะเร็งจริงๆเนี่ย ปัจจุบันอาจจะยังใช้คำว่าไม่ชัดเจนนะฮะเพียงแต่ว่า เมื่อร่างกายมีการ มีบาดแผลมีการอักเสบและมีการซ่อมแซมบ่อยๆจนกระทั่ง การซ่อมแซมเนี่ยมันเกิน ข้อจำกัดของร่างกายมันก็สามารถที่จะเกิดเป็นตัวเนื้องอกหรือความผิดปกติที่เกิดขึ้นได้ดังนั้นถ้าถามว่า PM 2.5 เป็นสาเหตุโดยตรงไหมส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการอักเสบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรื้อรังซึ่งก็จะส่งผลต่อความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปอดได้เช่นกัน สิ่งที่อยากจะฝากในเรื่องของถ้าเกิดว่าช่วงเวลาไหนที่ใช้คำว่าควรใส่หน้ากากมากที่สุด อาจจะลองสังเกตดูว่ามักจะเป็นหนึ่งในช่วงของเช้ามืด หรือช่วงเย็นที่อากาศค่อนข้างจะเย็นและนิ่งนะฮะส่วนกลางวันเนี่ยการที่ว่ามันมีอากาศถ่ายเทอยู่ตลอดก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้มันมีการ เคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายของตัวฝุ่นเนี่ยกระจายออกไปทำให้มันเบาบางลงดังนั้นส่วนใหญ่กลางวันเนี่ยต้องยอมรับฮะว่าปัญหาจะน้อยกว่า แต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ในระดับดี นะฮะดังนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้ออกไปนอกบ้านก็ขอให้ทุกคนเนี่ยยังใส่หน้ากากอย่างต่อเนื่อง
อย่าลืมนะคะคำว่าป้องกันตนเองจาก PM 2.5 ไม่ใช่ป้องกันเฉพาะเพียงแค่ร่างกายของเราเท่านั้น แต่ควรจะเริ่มต้นด้วยการไม่เพิ่ม PM 2.5 ให้กับอากาศที่เราอาศัยอยู่แล้วใช้หายใจเข้าไป เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเคล็ดลับในการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรไปกับหลักสูตร Super LBA สักครู่เดียวค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมด จนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส.ธอส.ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ปรับกลยุทธ์ทันต่อสถานการณ์เศรษฐกิจ
คัดสรรช่องทางการลงทุนจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญหลักทรัพย์ และผู้จัดการกองทุนชั้นนำ
รับโอกาสการทำกำไรที่ดี ลดความเสี่ยงการลงทุน
รู้รอบรู้ทันรู้ก่อนใครใน TNN รู้ทันลงทุน
ที่ขยายเวลาใหม่เป็น 1 ชั่วโมงเต็ม เริ่มเวลา 17 นาฬิกา
ทาง TNN ช่อง 16 True Vision ช่อง 777 และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์
วันนี้ Tech Report บุกแดนมังกรส่องต้นแบบห้าวหลง กระสวยอวกาศบรรทุกสินค้าใช้ซ้ำได้ลำแรกของจีน พร้อมเก็บตกบรรยากาศเวทีเสวนาการใช้เทคโนโลยีดันไทยสู่การแข่งขันระดับโลก ติดตามได้ใน TNN Tech Report คืนนี้ หลัง TNN ข่าวค่ำ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดกับการอบรมหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรหรือ Super LBA ซึ่งตลอดระยะเวลาของหลักสูตรค่ะ จะมีการเชิญวิทยากรผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในสาขาวิชาชีพต่างๆ มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับทราบนะคะ เพื่อที่จะนำไปต่อยอดในการบริหารธุรกิจของตนเองให้ประสบความสำเร็จ รายละเอียดในสัปดาห์นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร Super Legal Business Administration Leader Program หรือ Super LBA รุ่นที่ 1 รับฟังการบรรยายเรื่อง Macro Perspective กติกาการค้าระหว่างประเทศภายใต้ GATT และ WTO โดยศาสตราจารย์ ดร.ศักดาธนิตกุล อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า ภายใต้ระเบียบเศรษฐกิจโลกมีเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลหลัก ระบบเบรตันวูดส์คือระบบเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่ถูกกำหนดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยมีการจัดประชุมกันขึ้นที่เมืองเบรตันวูดส์รัฐนิวแฮมป์เชียร์สหรัฐอเมริกาในปี 1944 ระบบนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อกำหนดกฎเกณฑ์ทางการเงินและเศรษฐกิจระหว่างประเทศ เพื่อสร้างเสถียรภาพทางการเงินโลก ป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ และส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่เสรียั่งยืน สิ่งที่สำคัญในทางกฎหมายคือความตกลงระหว่างประเทศ ได้แก่ 1. การจัดตั้งกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ซึ่งกำกับดูแลระเบียบการเงินของประเทศต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ระบบอัตราแลกเปลี่ยน IMF จะควบคุมระเบียบเศรษฐกิจเกี่ยวกับการเงินระหว่างประเทศภายใต้ความตกลง 2. ธนาคารโลกหรือ World Bank ซึ่งจะเน้นเรื่องการลงทุน และมีศูนย์ระงับข้อพิพาทที่เรียกกันว่าศูนย์ระหว่างประเทศเพื่อระงับข้อพิพาททางการลงทุน หรือ ECSID มีหน้าที่หลักในการระงับข้อพิพาทระหว่างนักลงทุนต่างชาติ และรัฐบาลของประเทศเจ้าภาพที่นักลงทุนได้ทำการลงทุน ซึ่งมีผลผูกพันทันทีและใช้บังคับได้ 3. การจัดตั้งแกตหรือความตกลงทั่วไปว่าด้วยภาษีศุลกากรและการค้า เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศที่จัดตั้งขึ้นในปี 1947 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการค้าเสรีระหว่างประเทศ และลดอุปสรรคทางการค้า เช่น ภาษีศุลกากร และมาตรการกีดกันทางการค้า ภายหลังแกตเป็นพื้นฐานที่นำไปสู่การก่อตั้งองค์การการค้าโลกหรือ WTO ตั้งอยู่ที่เมืองเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดผล WTO มีบทบาทสำคัญในการกำหนดกฎเกณฑ์และเงื่อนไขสำหรับการทำ FTA หรือเสรีทางการค้าให้สอดคล้องกันกับกติกาทางการค้าที่เป็นธรรมและสากล ภายใต้ GATT และความตกลงทั่วไปว่าด้วยการค้าบริการหรือ GATS แต่เปิดในระดับ 140 ประเทศที่เป็นสมาชิก ซึ่งการทำ FTA ต้องลงลึกและกว้างกว่านั้น ก็คือลดภาษีลงไปมากกว่า ไม่เช่นนั้นจะทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ เช่น เวียดนามจะได้เปรียบไทย เพราะผู้ส่งออกไปผลิตสินค้าในเวียดนาม เมื่อส่งเข้าสินค้าไปยัง EU ก็ไม่เก็บภาษี หรือเก็บต่ำมาก เพราะได้ตามความตกลง FTA ความตกลงที่เกี่ยวข้องกับการค้าสินค้าภายใต้กรอบของ WTO มีความตกลงที่กำหนดกฎระเบียบและหลักการต่างๆที่ส่งเสริมคุ้มครองการค้าระหว่างสมาชิก ได้แก่ ความตกลงว่าด้วยศุลกากร ภาษีศุลกากรและการค้าหรือภาษีนำเข้า ซึ่งหากส่งสินค้าไปต่างประเทศแล้วไม่สามารถตกลงกับคู่สินค้าได้เกี่ยวกับอัตราอากร เป็นผลมาจากแกตและจะต้องมีการส่งตารางผูกพันให้ WTO ในส่วนสินค้าจากประเทศไทย หากมีสัญญาว่าจะเก็บเท่าไหร่ก็ต้องเป็นไปตามนั้น จะเก็บเกินไม่ได้ ความตกลงว่าด้วยการเกษตรซึ่งมีหลายประเด็น เนื่องจากสินค้าเกษตรถ้าหากอุดหนุนเพื่อการส่งออกไม่สามารถทำได้ เพราะการค้าระหว่างประเทศจะอยู่บนทฤษฎีในทางเศรษฐศาสตร์เมื่อไปอุดหนุนทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบความตกลงว่าด้วยมาตรการสุขอนามัยและสุขอนามัยพืช เช่น ถ้าส่งเนื้อไก่เข้าตลาดญี่ปุ่นและยุโรปต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากล ทั้งเรื่องสารบางอย่างที่สะสมในไก่และโรคสัตว์ ความตกลงว่าด้วยอุปสรรคทางเทคนิคต่อการค้า ซึ่งอุตสาหกรรมเหล็กของไทยเจอจีนนำเข้ามาเยอะมาก และสินค้าอื่น วิธีช่วยเหลือก็คือมาตรฐานบังคับสินค้าอุตสาหกรรมต้องมีมอก.จึงจะขายได้ความตกลงว่าด้วยสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม แม้จะเป็นการค้าเสรี แต่ไทยยังแข่งขันกับเวียดนามกับจีนไม่ได้ ความตกลงว่าด้วยชิ้นส่วนยานยนต์ อุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ในประเทศไทยใหญ่และเข้มแข็งมาก แต่เข้าสู่ยุค EV ทำให้ต้องมีการปรับตัวอีกครั้ง ความตกลงว่าด้วยการทุ่มตลาด อุตสาหกรรมเหล็กกำลังเผชิญปัญหามาก เพราะเหล็กจากประเทศจีนทะลักเข้ามายังประเทศไทย เมื่อลดราคาก็ต้องทุ่มตลาด ซึ่ง WTO มีเทคนิคในการทำการทุ่มตลาด เช่น ขายในประเทศ 100 บาท แต่เมื่อส่งออกขาย 80 บาท ความตกลงว่าด้วยแหล่งกำเนิดสินค้า ซึ่งมีความสำคัญมากใน FTA การออกใบอนุญาตนำเข้า มาตรการอุดหนุนและมาตรการตอบโต้มาตรการปกป้องและมาตรการส่งเสริมเพื่อเป็น safeguard ให้กับสินค้า การค้าบริการเช่นธุรกิจประกันภัยอยู่ในภาคส่วนของ Financial Service เป็นการเปิดตลาดให้มีการเข้ามาแข่งได้ ความตกลงเกี่ยวกับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวกับไทย คือกรณีที่ไทยบังคับใช้สิทธิบัตรยารักษาโรค HIV เมื่อ 15 ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นช่วงที่มีการติดเชื้อจำนวนมาก กระทรวงสาธารณสุขจึงจะบังคับใช้สิทธิบัตร เพราะบริษัทยาก่อนที่จะขายในเมืองไทยได้ จะต้องมาจดสิทธิบัตรของกรมทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาและมีความจำเป็นในการเข้าถึงยา ในวันที่ 1 มกราคม 2569 EU จะมีการเก็บภาษีคาร์บอนอย่างจริงจัง ในระหว่างนี้ผู้ประกอบการจะต้องเริ่มทำคาร์บอนฟุตปรินท์หรือปริมาณรวมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกอื่นๆ เพื่อให้เห็นว่าเป็นบริษัทหรือหน่วยงานที่ปลอดคาร์บอนฟุตปรินท์สินค้าที่ EU จะเก็บภาษีเป็นสินค้าอุตสาหกรรมที่ประเทศไทยส่งออก 6 ประเภท นั่นคืออลูมิเนียม เหล็ก ปุ๋ย ไฮโดรเจน กระแสไฟฟ้า และปูนซีเมนต์ เพราะใช้พลังงานเข้มข้นมาจากการใช้ฟอสซิล ซึ่งไทยต้องลดคาร์บอนฟุตปรินท์30%จากที่ปล่อยตามปกติ ตามความผูกพันกับ Paris Convention ซึ่งต้องมีการระบุได้ว่าจะลดกี่เปอร์เซ็นต์จากปีไหนโดย EU กำหนดไว้เช่นกันว่าหากสามารถจ่ายคาร์บอนเครดิตในประเทศได้ ก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายให้กับ EU แต่ระบบในประเทศนั้นต้องเชื่อถือได้ หลังจากนั้น EU ก็จะมีการขยายไปยังอุตสาหกรรมเม็ดพลาสติก ถ้ามีการใช้กับทุกอุตสาหกรรม สินค้าที่ไทยส่งออกที่จะถูกเก็บภาษีคาร์บอนถึง 4 ล้านล้านบาทในอนาคต นอกจากนี้ยังจะมีการจัดเก็บภาษีคาร์บอนของประเทศออสเตรเลีย จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ที่จะออกมาตรการตามมา ในปี 1992 มีการประชุมที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ซึ่งโลกก็เริ่มตระหนักว่าสิ่งแวดล้อมมีปัญหา ผลการประชุมได้เกิดปฏิญญาที่มีชื่อว่าริโอเดจาเนโรว่าด้วยสิ่งแวดล้อมและการพัฒนา และมีแผนพัฒนาว่าด้วยการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีกรอบอนุสัญญาประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเกิดขึ้น มีผลบังคับใช้ในปี 1994 และหนึ่งในนั้นที่สำคัญคือการค้ามีองค์กรพิจารณาอุทธรณ์มีอำนาจในการตัดสินว่าประเทศสมาชิกใดทำผิดความตกลงหรือไม่ ส่วน WTO มีผู้ตัดสิน หากคู่กรณีไม่พอใจก็จะอุทธรณ์ไปที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ ซึ่งองค์กรพิจารณาอุทธรณ์มีทั้งหมด 7 คน เป็นนักกฎหมายที่เก่งสุดจากทั้ง 7 ทวีป มีเหตุการณ์สำคัญหนึ่ง คือการจัดตั้ง WTO ขึ้นมาแทน GATT ในวันที่ 1 มกราคม ปี 1995 ความตกลงจัดตั้งได้เปลี่ยนจากการใช้ทรัพยากรอย่างเต็มที่มาใช้แบบดีที่สุด เหมาะสมที่สุด ซึ่งก็หมายถึงจะต้องใช้ทรัพยากรโดยคิดถึงเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน และต้องมุ่งแสวงหาการปกป้อง และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายของระบบ Bretton Woods สำหรับหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร Super Legal Business Administration Leader Program หรือ Super LBA รุ่นที่ 1 มีดร.สุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เป็นประธานกรรมการหลักสูตรเพื่อการพัฒนาด้านธุรกิจ โดยใช้กฎหมายและเทคโนโลยีมาเป็นหลัก ในการให้ความรู้ช่วยส่งเสริม แก้ปัญหาให้การดำเนินธุรกิจประสบผลสำเร็จ หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ สาระดีๆที่ได้รับจากรายการคนหลังข่าวมีทั้งเรื่องของสุขภาพและการบริหารธุรกิจรวมถึงการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จ คุณผู้ชมติดตามรายการของเราได้ในหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดโอกาสให้ผู้รักการออมมีทางเลือกในการลงทุนอย่างต่อเนื่อง กับสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดวิมานเมฆพลัสปี 2567 ออมแล้วยังได้ลุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่าสูงถึง 3 ล้านบาท พร้อมรางวัลใหญ่รวมกว่า 120 รางวัล เพียงซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ราคาหน่วยละ 1 ล้านบาท จะได้รับผลตอบแทนหน้าสลากถึงร้อยละ 1.7 ต่อปี หรือเท่ากับ 34,000 บาท เมื่อฝากครบ 2 ปีพร้อมร่วมลุ้นรางวัลเลขท้าย 1 ตัว มูลค่ารางวัลละ 1,000 บาท พิเศษได้รับยกเว้นภาษีเงินได้จากดอกเบี้ย และเงินรางวัลสลากออมทรัพย์สำหรับบุคคลธรรมดา สลากออมทรัพย์ธอส.ชุดวิมานเมฆพลัสปี 2567 ออกรางวัลครั้งแรกในวันพุธที่ 16 ตุลาคม 2567 ผู้ที่สนใจซื้อสลากออมทรัพย์ สามารถซื้อได้ณสาขาของธนาคารทั่วประเทศ และผ่านทางโมบายแอปพลิเคชัน GHB All Gen สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์
นางอรมน ทรัพย์ทวีธรรม อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เปิดงานแฟรนไชส์สร้างอาชีพรถโชว์ 2024 ครั้งที่ 3 ระหว่างวันที่ 14-18 พฤศจิกายน 2567 ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลา คัดเลือกธุรกิจแฟรนไชส์และสถาบันการเงินชั้นนำร่วมลงพื้นที่ออกบูธแสดงและจำหน่ายสินค้าพร้อมเจรจาธุรกิจสำหรับรถโชว์ 2024 กำหนดจัดขึ้นทั้งหมด 4 ภูมิภาคทั่วประเทศ โดยจัดขึ้นแล้ว 2 ครั้ง คือจังหวัดเชียงรายและอุดรธานี มีผู้สนใจเจรจาธุรกิจเกือบ 400 ราย มูลค่าเศรษฐกิจกว่า 300 ล้านบาท คาดว่าการจัดงานอีก 2 ครั้ง จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้เพิ่มอีกไม่น้อยกว่า 500 ล้านบาท และในครั้งที่ 4 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12-16 ธันวาคม 2567 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์
<laughs>
นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดตัวระบบ QR บุหรี่ตรวจติดตามเพื่อนำมาใช้ติดตามและแกะรอยผลิตภัณฑ์ยาสูบว่าเป็นสินค้าที่ได้เสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่เพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บภาษีและยกระดับการดำเนินงานที่โปร่งใสสอดคล้องกับแนวปฏิบัติสากลโดยพิมพ์ลวดลายป้องกันการปลอมแปลงบนดวงสแตมป์ที่มีรหัส 13 หลักแสดงการเสียภาษีอย่างถูกต้องนำไปปิดผนึกบนซองบุหรี่ทุกซองผู้ซื้อสามารถนำโทรศัพท์มือถือสแกน QR Code จะปรากฏข้อมูลอาทิวันที่ชำระภาษีผู้ประกอบการหากสแกนแล้วพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้องหรือสงสัยว่าอาจเป็นสินค้าปลอมสามารถแจ้งมายังกรมสรรพสามิตได้เพื่อให้ผู้ซื้อมั่นใจได้ว่าเป็นบุหรี่ที่ได้มาตรฐานและไม่เป็นของปลอมที่อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ สำนักงานกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือเทคฟันสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจัดพิธีมอบทุนสนับสนุนผู้ประกอบการประจำปี 2567 เพื่อประกาศความสำเร็จในการสนับสนุนทุนแก่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่จำนวน 264 โครงการรวมมูลค่ากว่า 232 ล้านบาทนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมออกมาต่อยอดธุรกิจในเชิงพาณิชย์สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและสังคมไทยสอดคล้องกับแนวนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งขับเคลื่อนให้เกิดการต่อยอดการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลเพิ่มความสามารถในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจและวางรากฐานสู่การพัฒนาประเทศในอนาคตที่ยั่งยืนและในปี 2568 เทสฟันตั้งเป้าสนับสนุนทุน 270 โครงการรวมมูลค่ากว่า 273 ล้านบาทครอบคลุมทั้ง 13 อุตสาหกรรมของไทย